ลองนึกภาพตามนะคะ ร้านขายของเกี่ยวกับงานศพ ชื่อร้านไปซี บรรยากาศจะดูเงียบๆ วังเวงเวงหน่อย แล้วคือหน้าร้านเนี่ยมีหุ่นกระดาษตัวหนึ่งยืนพิงกำแพงอยู่เฉยๆเลยค่ะ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงผู้ชายตะโกนจากข้างในร้านว่า เปลี่ยน เท่านั้นละค่ะ หุ่นกระดาษที่ยืนอยู่หน้าร้านก็วูบหายไปเลย แล้วกลายเป็นชายหนุ่มที่ชื่อซูโม่ยืนอยู่แทน
โอ้โห
ส่วนหุ่นกระดาษตัวเดิมน่ะเหรอคะ ดันไปโผล่อยู่ในห้องตรงที่ซูโม่เคยนั่งเมื่อกี้เลย
ครับ คือแค่ฉากเปิดตัวนี่ก็บอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่การโชว์พลังเท่ๆ แต่มันคือการปูพื้นฐานของโลกในเรื่องนี้เลยว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันมีอาคม มีสิ่งลี้ลับอยู่จริง
ใช่ค่ะ คือมันเหนือธรรมชาติมากๆ
ๆ และวิชาสลับร่างกับหุ่นกระดาษเนี่ย ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนิด มันน่ากลัวมากเลยนะ คือมันเบลอเส้นแบ่งระหว่างของจริงกับของปลอมไปเลย ลองคิดดูสิครับว่าถ้าซูโม่มีหุ่นแบบนี้เป็นพันๆตัว เขาแทบจะเป็นอมตะได้เลยนะ
นั่นสิคะ เหมือนมีร่างสำรองอยู่ทุกที่เลย แต่ยังไม่ทันที่เราจะได้ทึ่งกับความสามารถของเขานานนักนะคะ บรรยากาศก็เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ มีคนมาเรียกที่หน้าประตู เป็นชายสูงวัยท่าทางสุภาพ ชื่อพ่อบ้านฟู่มาจากตระกูลเหริน
อืม ครับ
เขาไม่เชิญซูโม่ไปทำภารกิจที่ฟังดูเหมือนจะเอ่อธรรมดามากๆเลย ก็คือการย้ายหลุมศพ
แค่ย้ายหลุมศพ
ใช่ค่ะ แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่าแค่การย้ายหลุมศพครั้งนี้ มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เอาละค่ะ ตัดภาพมาที่สุสานของตระกูลเหรินเลย พอทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันที่หลุมศพ บรรยากาศก็เริ่มจริงจังขึ้นมาทันที ตรงนั้นมีตัวละครสำคัญอยู่ครบเลยค่ะ คนแรกที่เด่นที่สุดก็คือลุงก้าวปรมาจารย์เต๋าในชุดคลุมสีเหลืองดูขลังมาก
ครับผม
มาพร้อมกับลูกศิษย์สองคน
ใช่ครับ
เหวินไฉกับชิวเซิงที่ดูจะยังกี้เก้กังๆอยู่หน่อยๆ
และแน่นอนก็ต้องมีเจ้าภาพของงานนี้ ตระกูลเหรินนำโดยเศรษฐีเหริน ที่ดูจากสีหน้าก็รู้เลยว่ากังวลมาก ข้างๆกันก็มีลูกสาวเหรินถิงถิง ที่ดูจะต่างจากคนอื่นนิดหน่อย
อ๋อ ต่างยังไงเหรอคะ
คือพอเธอเห็นซูโม่มาถึงปุ๊บ สายตาก็ดูเป็นประกายตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเลย จนคุณพ่อต้องส่งสายตาดุๆไปปราม
จริงด้วยค่ะ แล้วพอซูโม่มาถึง เขาก็ตรงเข้าไปคารวะลุงก้าวอย่างนอบน้อมเลยนะ เรียกท่านว่าศิษย์พี่
อืม ซึ่งมันแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ของตัวละครกลุ่มนี้เลยนะ เรามีปรมาจารย์อย่างลุงก้าวเป็นผู้นำพิธี แต่ซูโม่ที่ดูเหมือนจะอยู่นอกสุด กลับเป็นคนที่ทุกคนแอบจับตามองเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ แม้แต่ลูกศิษย์ของลุงก้าวเองก็ยังรีบเข้ามาคำนับซูโม่ เรียกเขาว่าอาจารย์อาซู
พลวัตตรงนี้น่าสนใจมาก ลุงก้าวคือผู้คุมพิธีหลัก มีอำนาจสูงสุด แต่ซูโม่กลับอยู่ในสถานะที่ปรึกษาคนสำคัญ ที่แม้แต่ลุงก้าวก็ยังต้องรับฟัง มันบอกเป็นนัยยะนะครับว่า ความสามารถของซูโม่อาจจะเป็นคนละแขนงกับลุงเก้า แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
พอทุกคนพร้อม เศรษฐีเหรินก็เป็นคนเปิดประเด็นขึ้นมาเองเลยค่ะ ซึ่งคำพูดแรก ๆ ของเขานี่แหละ ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาทั้งหมด เขาเล่าว่าซินแสฮวงจุ้ยคนก่อนบอกว่าที่ดินตรงนี้เป็นทำเลมงคลที่หายากมาก ชื่อว่าแมลงปอร่อนลงหลุมน้ำ
แค่ชื่อก็ฟังดูดีมากแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ลุงเก้ากลับเริ่มอธิบายรายละเอียดที่ฟังแล้วชวนงงมากๆ เขาบอกว่าหลุมนี้มีความยาว สาม จ้าง สี่ จี้ แต่ให้ใช้ได้แค่ สี่ จี้
เดี๋ยว คือยังไงนะครับจำกัดขนาดการใช้งานเหรอ
ใช่ค่ะ และยังมีความกว้าง หนึ่ง จ้าง สาม จี้ แต่ให้ใช้ได้แค่ สาม จี้อีก
ประเด็นเรื่องการจำกัดขนาดหลุมนี่แหละครับที่มันแปลกมาก ปกติแล้วการหาทำเลมงคลคือการหาจุดที่รับพลังงานได้ดีที่สุด การประจำกัดขนาดมันก็เหมือนเอ่อเหมือนสร้างบ้านหลังใหญ่ แต่บอกให้ใช้ได้แค่ห้องเก็บของ มันผิดหลักการอย่างสิ้นเชิงเลย
แล้วความแปลกมันก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะข้อจำกัดนี้เนี่ยมันนำไปสู่เงื่อนไขที่ประหลาดที่สุดก็คือโลงศพต้องฝังในแนวตั้ง
ฝังในแนวตั้งเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฝังในแนวตั้งเลย ขนาดเหวินไฉลูกศิษย์ลุงก้าวยังถามขึ้นมาซื่อๆเลยว่า อาจารย์ครับ การฝังแนวตั้งนี่เหมือนฝังศพแบบฝรั่งเศสเหรอครับ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำเอาคนอื่นเกือบหลุดขำเลยค่ะ ลุงก้าวเลยต้องดุไปทีนึง ก่อนจะบอกให้คนงานเริ่มขุดดิน
ใจมากนะ เพราะมันคือการบิดเบือนศาสตร์มงคลให้กลายเป็นคำสาปเลย คือการเอาความรู้ศักดิ์สิทธิ์มาใช้ในทางที่ผิด การฝังศพในท่ายืนเนี่ย มันเปรียบเหมือนการทำให้ผู้ตายไม่ได้พักผ่อน ไม่ได้หลับไหล แต่ต้องยืนรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา
โห ฟังดูน่ากลัวขึ้นมาทันทีเลย แล้วพ่อบ้านฟู่ก็เสริมขึ้นมาอีกนะคะว่า ซินแสคนนั้นบอกว่าถ้าทำแบบนี้ ลูกหลานจะรุ่งเรืองมาก
ตามทฤษฎีที่เขาอ้างมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ แต่ซูโม่ซึ่งน่าจะมองเกมออกตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ เขาก็เลยถามคำถามที่จี้ใจดำที่สุดออกมาด้วยรอยยิ้มบางๆว่า แล้วมันได้ผลไหมล่ะ
โอ้โห คำถามเดียวรู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ คำถามสั้นๆคำเดียวนี้แหละ ที่เหมือนกับเข็มทิ่มลูกโป่งเลย พ่อบ้านฟู่ถึงกับถอนหายใจยาวแล้วส่ายหน้ายอมรับว่า ธุรกิจของตระกูลเหรินมีแต่ตกต่ำลงเรื่อยๆ ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้
ความจริงปรากฏแล้วสินะครับ
พอความจริงปรากฏแบบนี้ ลุงก้าวก็ไม่รอช้าเลยค่ะ ท่านเดินตรงเข้าไปหาเศรษฐีเหริน แล้วคาดคั้นทันทีเลยว่า ท่านเศรษฐีมีความขัดแย้งอะไรกับสินแสคนนั้นหรือเปล่า แต่คนนั้น แต่บรรพบุรุษของเขาเห็นว่าเป็นทำเลดี เลยซื้อมันมาจากเขา
แต่ลุงก้าวไม่ปล่อยผ่านง่ายๆครับ ท่านมองลึกเข้าไปในตาของเศรษฐีเหริน แล้วถามต่อเลยว่า
แค่ซื้อขายกันธรรมดา หรือว่ามีการใช้กำลังบีบบังคับกันแน่
คราวนี้เศรษฐีเหรินไม่กล้าสบตาเลย ได้แต่หัวเราะแห้งๆ
ลุงก้าวเลยฟันธงดังลั่นเลยว่า ฉันแน่ใจว่ามีการบังคับขู่เข็นกันเกิดขึ้น ตรงนี้แหละครับ ที่เราเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ฮวงจุ้ยที่ผิดพลาด แต่มันคือการแก้แค้นที่วางแผนมาอย่างดีเลย
แล้วลุงก้าวก็เฉลยปมทั้งหมดออกมาเลยค่ะ ท่านตะคอกแล้วชี้ไปที่หลุมศพว่า
ไม่อย่างนั้นทำไมเขาถึงคิดจะทำร้ายพวกคุณ และยังให้เอาปูนซีเมนต์มาเททับหลุมศพนี้ทั้งหมดด้วย
การเทปูนซีเมนต์ทับนี่เองที่เป็นตัวการสำคัญ ใช่ค่ะ เศรษฐีเรินหน้าซีดเลย ถามว่าแล้วจะทำยังไงดี ลุงก้าวก็ชี้ไปที่กองปูนที่คนงานขุดขึ้นมาแล้วอธิบายว่า ตามหลักแล้วมันควรจะเป็นหลังคาเกล็ดหิมะ ถึงจะเหมือนแมลงปอโฉบลงน้ำ แต่โลงศพไม่ควรจะโดนน้ำ แล้วมันจะเรียกว่าแมลงปอโฉบหลุมน้ำได้อย่างไร
นี่คือการเอาคืนที่แยบยลและโหดร้ายที่สุดครับ สินแสคนนั้นใช้ความเชี่ยวชาญของตัวเองเป็นอาวุธแก้แค้น การเทปูนทับลงไปมันไม่ใช่แค่การทำลายฮวงจุ้ย แต่มันคือการผนึกครับ จากทำเลแมลงปอร่อนลงน้ำที่ควรจะนำความมั่งคั่งมาให้ มันกลับกลายเป็นการสร้างคุกที่ปิดตาย เพื่อกักขังและบ่มเพาะพลังงานร้าย ความแค้นเอาไว้ใต้ดินเป็นเวลา ยี่สิบ ปีเต็มๆ
แต่ในความแค้นนั้นเหมือนจะยังพอมีความเมตตาอยู่บ้างนะคะ อย่างที่ลุงก้าวพูดว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีจิตสำนึกอยู่บ้าง เขาบอกให้พวกคุณเปิดโลงแล้วย้ายมันหลังจากผ่านไป ยี่สิบ ปี
อืม ครับ
เขาทำร้ายพวกคุณแค่ครึ่งชีวิต ไม่ใช่ตลอดชีวิต ทำร้ายแค่รุ่นเดียว ไม่ใช่ไปจนถึง สิบแปด รุ่น
ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะใช่ครับ การที่สินแสทิ้งท้ายให้ย้ายหลุมได้หลังครบ ยี่สิบ ปี ก็เหมือนเป็นการเปิดทางให้ตระกูลเหรินได้แก้ไขความผิดพลาด
แต่
แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง เราก็อดคิดไม่ได้ว่า หรือนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่เลือดเย็นกว่านั้น เป็นไปได้ไหมครับว่า ยี่สิบ ปี คือระยะเวลาที่จำเป็นในการบ่มเพาะอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในโลงนั้นให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด
โห คิดแบบนี้ก็น่ากลัวเลยนะคะ และแล้วช่วงเวลาพิสูจน์ความจริงก็มาถึงค่ะ ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่ คนงานคนหนึ่งก็ตะโกนลั่นขึ้นมาว่า เจอแล้ว
เจอโลงแล้ว
ใช่ค่ะ ทุกสายตาจับจ้องไปที่หลุมทันที ตอนนี้เห็นหัวไม้ของโลงศพโผล่ขึ้นมาจากดินแล้ว คนงานก็รีบเอาเชือกเส้นใหญ่มาผูก แล้วช่วยกันดึง
บรรยากาศตอนนี้น่าจะกดดันสุดๆเลยนะ
มากเลยค่ะ ในที่สุดโลงศพไม้ขนาดใหญ่ก็ถูกลากขึ้นมาจากหลุมได้สำเร็จ
หลังจากได้รู้ความจริงทั้งหมด การเปิดโลงครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การย้ายร่างบรรพบุรุษอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการเปิดกล่องแพนโดราที่ถูกผนึกไว้ด้วยความแค้นมา ยี่สิบ ปี
ถูกตั้งเลยค่ะ แล้วคนงานก็ช่วยกันดันฝาโลงให้เปิดออก ทันทีที่ฝาโลงขยับก็มีเสียงฟูดังออกมา
มีลมพุ่งออกมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ พร้อมกับกลิ่นเหม็นอับผสมกลิ่นเน่าที่รุนแรงมาก โชยคลุ้งไปทั่วบริเวณเลย มันแรงขนาดที่ว่าฝูงอีกาที่เกาะอยู่บนต้นไม้ไกลๆ พากันร้องลั่นแล้วบินหนีกันไปหมดเลย
โห
ซูโม่กับลุงเก้าสบตากันแวบหนึ่ง ก่อนจะเดินเข้าไปดูที่โลงพร้อมกัน ภาพที่เห็นข้างในนั้นมันน่าตกใจมากค่ะ มีร่างของชายชราในชุดขุนนางโบราณนอนอยู่ แต่ที่น่าทึ่งคือ ผ่านไป ยี่สิบ ปีแล้ว ร่างกายกลับไม่มีร่องรอยของการเน่าเปื่อยเลย
ไม่เน่าเลยเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ แต่ผิวหนังของเขากลายเป็นสีคล้ำเข้ม เหมือนถูกไฟเผาจนไหม้เกรียม
ซูโม่ทำยังไงต่อครับ
ซูโม่ไม่รอช้าค่ะ เขาใช้ผ้าพันนิ้วแล้วลองกดลงไปบนร่างนั้นเบาๆ สิ่งที่เขาสัมผัสได้คือความแข็งเหมือนหิน แล้วก็มีความเย็นเยือกแผ่ซ่านมาถึงปลายนิ้วเลย
นี่คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของคำสาปครับ สภาพร่างกายแบบนี้ไม่ใช่การกลายเป็นมัมมี่ตามธรรมชาติแน่นอน พลังงานของความแค้นและฮวงจุ้ยที่ถูกบิดเบือน ได้หยุดยั้งกระบวนการเน่าสลาย แต่แทนที่จะรักษาสภาพศพไว้ มันกลับแปรสภาพร่างนั้นให้กลายเป็นสิ่งอื่น
กลายเป็นอะไรคะ
พลังงานร้ายที่ถูกกักเก็บไว้โดยปูนซีเมนต์ได้ซึมซับเข้าไปในร่าง เปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางกายภาพไปจนหมด มันคือการสร้างอสุรกายขึ้นมาจากความตาย
ซึ่งซูโม่ก็รู้ทันทีเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆว่า เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆ ในความคิดของเขาบรรพบุรุษของตระกูลเหรินไม่ได้เป็นแค่ศพที่ไม่เน่าอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นอสุรกายโดยสมบูรณ์แล้ว
ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าร่างกายตอนนี้แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วเมื่อถึงเวลาที่มันตื่นขึ้นมา ผิวหนังของมันจะแข็งเหมือนทองแดง และกระดูกก็จะแกร่งเหมือนเหล็กกล้า ชนิดที่ว่าดาบธรรมดาฟันไม่เข้าเลย
สิ่งที่คนพบในโลงศพนี้คือบทสรุปที่น่าขนลุกของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ มันคือผลลัพธ์ทางกายภาพของคำสาปที่ถูกบ่มเพาะมา ยี่สิบ ปีเต็ม ความแค้นของซินแซฮวงจุยไม่ได้จบลงแค่การทำให้ธุรกิจของตระกูลเหรินตกต่ำนะ แต่มันคือการสร้างอาวุธชีวภาพเหนือธรรมชาติขึ้นมาเพื่อทำลายล้างพวกเขา
เป็นการเปลี่ยนบรรพบุรุษที่ตระกูลเหรินเคารพบูชาให้กลายเป็นปีศาจที่จะย้อนกลับมาทำร้ายลูกหลานของตัวเอง
ใช่ครับ นี่คือการแก้แค้นที่สมบูรณ์แบบในมุมมองของเขาเลย
โห จากภารกิจย้ายหลุมศพธรรมดาธรรมดา กลายเป็นการขุดค้นความจริงอันดำมืดที่ถูกฝังไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มันคือเรื่องราวของความอยุติธรรม ความแค้น และผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆค่ะ ร่างที่นอนอยู่ในโลงตอนนี้ไม่ใช่แค่ศพอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือระเบิดเวลาเหนือธรรมชาติที่กำลังจะถูกปลดปล่อยออกมา
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดนะครับ คำสั่งเสียของซินแซที่บอกให้ย้ายหลุมศพได้หลังจากผ่านไป ยี่สิบ ปีนั้น แท้จริงแล้วมันคือความเมตตาจริง ๆ หรือมันคือขั้นตอนสุดท้ายของแผนการแก้แค้นที่เลือดเย็นกันแน่
เป็นไปได้เหรอคะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าเขารู้อยู่แก่ใจแล้วว่า ยี่สิบ ปีคือระยะเวลาที่พอเหมาะพอดีในการบ่มเพาะร่างนั้นให้กลายเป็นอสุรกายที่สมบูรณ์แบบ และการเปิดโลงศพในวันนี้ ก็ไม่ใช่การปลดปล่อยดวงวิญญาณ แต่คือการกดปุ่มเพื่อเริ่มการทำลายล้างตามที่เขาวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นนั่นเอง